Foot is on the gas, my whole crew are helpless. I want mine in cash, want it all, I'm selfish. Never gave a fuck, I'm bad, I cannot help this. Caught up in my ways, counting days till I'm fucking out this. Whoa, roll up twenty deep, little homie, belt to snap like whoa. Put a hundred down and put us on the map like whoa. Y'all ain't even know the place I had to go. In my soul, lost a part of me, but I won't lose control.
สวัสดีครับ ผมมาวิธานาปุริตากุลนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life of luxury ชีวิตติดหรูนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่ซาทันโกครับ Crazy นะครับ และวันนี้ผมมีนัดน้องสาวสุดสวย มาลุยโนกันนะครับ ขอต้อนรับน้องฝ้ายนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องฝ้าย
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเคขอให้น้องฝ้ายแนะนำตัวหน่อยให้แฟนคลับดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ฝ้ายเวลุลีดิษยบุตรค่ะ เป็นนักแสดงค่ะ
สวัสดีมาน้องฝ้ายช่วงนี้เป็นอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็สบายดีค่ะ พี่มาวินสบายดีนะคะ
อ๋อ โอ้ส่วนใหญ่ชอบขับรถเองไหมครับ
ก็ชอบค่ะ ขับรถเองตลอดเลยค่ะ
ชอบขับรถปกติขับรถเร็วไหมครับครับ
ก็มีเร็วบ้างช้าบ้างค่ะ แล้วแต่อารมณ์ค่ะ
อ่าแล้วแต่อารมณ์อ่ะอ๋อเป็นเวลาไหนที่ขับไวเวลาไหนที่ขับช้า
เวลาขับไวก็คือตอนที่เรารีบเราไปสาย หรือว่าเราไปงานด่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะขับเร็วมาก
อ่า
แต่ว่าอยู่กรุงเทพก็จะได้ขับได้แค่แบบช้า
ช้าช้าก็มันบางครั้งไม่มีงานก็สบายสบายขับใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
อ่านั่นดีเลยครับพี่จะพาน้องน้องฝ้ายไปลุยโลกรรมนะครับ
โอเคเลยค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะไป drift รถกันที่ไหนอะคะพี่มาวิน
โอ้ที่นี่ครับและตอนนี้พวกเราอยู่ที่ซาทันโกคาเครซี่นะครับแล้วให้ผู้จัดการของซาทันโกคาเครซี่แนะนำตัวเกี่ยวกับซาทันโกเครซี่หน่อยดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
ขอต้อนรับพี่เติ้ลนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เติ้ลครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะเอ่อเอ่อชื่อเติ้ลนะคะ เป็นผู้จัดการที่ร้าน Casey Dip and Cafe ที่หทัยราษฎร์นะคะ ร้านตั้งอยู่ถนนหทัยราษฎร์ค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดมารวยนะคะ ที่สนามของเรานะคะ ก็จะมีสนามรถ ก็จะมีรถเป็นสองประเภทค่ะ จะมีรถรถโกคาร์ทแล้วก็รถ drift นะคะ จะเล่นได้ตั้งแต่เด็กอายุ ห้า ขวบขึ้นไปนะคะ ก็เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดเลยค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่เล่นได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ แล้วก็จะมีร้านอาหาร แล้วก็คาเฟ่เหมาะสำหรับกับทุกวัยเลยค่ะ กับแบบกิจกรรมครอบครัวอะไรเงี้ยมาหากิจกรรมทำกันได้ที่ที่ร้านเลยได้เลยค่ะ
โอ้ที่นี่ใหญ่มากสวยมากนะส่วนใหญ่โซนเมื่อไหร่เป็นสวยที่สุดนะครับ
ค่ะ ช่วงที่สวยก็เอ่อทางนี้ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ outdoor แบบโล่งอะนะคะ ก็จะเห็นท้องฟ้าสวยนิดนึงค่ะ ตอนช่วงประมาณ ห้าโมงหรือช่วงพระอาทิตย์กำลังตกนะคะ จะจะบรรยากาศจะดีมากเลยค่ะ
โอ
ค่ะ
้
ส่วนใหญ่เป็นร้านเปิดปิดกี่โมงนะครับ
อ๋อเอ่อสนามเราจะเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงตีหนึ่งนะคะเอาขอขอไป
โอ
อ๋อ
ค่ะ
บางครั้งผมก็ตามไปนี่บ่อยนะครับก็เหมือนตังมาตังมานี่บ่อยนะครับก็เห็นเด็กๆเยอะก็มานี่เล่นสนุกสนุกมากนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับอืม
แล้วก็จะมีส่วนร้านอาหารกับคาเฟนะคะ จะเปิดตั้งแต่เที่ยงเลยค่ะ
อืม อ๋อตั้งแต่พี่ตึงครับแล้วถ้าข้างหลังข้างหลังของพ่อเราเรียกว่ารถอะไรนะครับ
อ๋อ
ค่ะ ด้าน สนามด้านหลังนะคะ จะเป็นสนามของรถ Drift ค่ะ จะ อันนี้จะเหมาะกับตั้งแต่เด็กแบบ จริง ๆ ถ้าแล้วแต่ทักษะของเด็กแต่ละคนนะคะ สาม ขวบ สี่ ขวบก็เริ่มเล่นได้แล้วค่ะ
อา
ค่ะ เด็กมาฝึกบางทีรอบเดียวก็เริ่ม เริ่มเล่นกันได้แล้วค่ะ
อ่
<chuckles>
จะไม่ยากเท่าไร
า
เด็ก ๆ ชอบค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่จะพาน้องฝ้ายไปเล่นดูนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ พี่ตึงครับแล้วตอนนี้พ่อเรายิงอยู่ตรงนี้เป็นสถานเรียกอะไรนะครับทำไมสีไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ สนามฝั่งอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ค รถโกคาร์ตค่ะ ที่ว่าจะเอาไว้ตอบสนองกับผู้ใหญ่ที่ ที่ต้องการ feeling ในการขับสนุก ๆ มัน ๆ นิดหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เล่นได้ทั้งเด็กกับผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
เอ่อ สนามโกคาร์ต เอ่อ เล่น เด็กก็เล่นได้ แต่จะแนะนำเป็นเด็กโตนิดหนึ่งอะนะคะ ก็จะเล่นได้ จะ จะต้องอาศัยแบบกำลังมาก มากกว่ารถ Drift ค่ะ
โอเค
ครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นก่อนนะครับแล้วให้พี่เติ้ลเอ่อฝากร้านสถานโกครับให้เป็นคำพาเราก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ ก็ฝาก ฝากด้วยนะคะ สำหรับสนามโกคาร์ต เอ่อ Crazy Drift and Cafe ที่นี่นะคะ ก็จะมีครบวงจรค่ะ ทั้งทานอาหาร เครื่องดื่มสำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็ชากาแฟ อาหารขนมสำหรับเด็ก ๆ ก็มี มีครบทั้งหมดนะคะ แล้วก็สนามรถก็เป็นกิจกรรมที่ เอ่อ เล่นได้ เอ่อ ตั้งแต่เด็กยัน ยัน ยันผู้ใหญ่เลยอะนะคะ ก็เหมาะกับเป็นกิจกรรมของครอบครัวค่ะ ที่นี่เลยค่ะ
ครับ
เชิญ เรียนเชิญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับครับเดี๋ยวแฟนเราของเราตามมาได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวให้พี่เติ้ลพาพ่อเราไปเล่นสถานโกและสวัสดีครับ
ค่ะ ใหม่ ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
The brains are being born by the green troopers. We love come in and bloopers, boom the funky Land Cruisers. It's gonna be another nice day for the group of fellas looking down with those black shades. Those black shades. Those black shades. My style's infinite, the funky grandma better is. I got you watching every night like a satellite. I fit in any rhythm, I fit in any rhythm. Those black shades. Those black shades, those black shades. The brains are being born by the green troopers. We love come in and bloopers, boom the funky Land Cruisers. My style's infinite, the funky grandma better is. I got you watching every night like a satellite. Those black shades.
เป็นอย่างไรบ้างครับน้องน้องฝ้ายโอ้รู้สึกสนุกไหมครับ
<chuckles> จะบอกว่าฝ้ายมือสั่นไปหมดแล้วค่ะ คือแบบเกร็งมาก แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
โอ้
แต่สนุกมาก
สนุกมากเลยอ๋อ
ใช่ค่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับโอ้เดี๋ยวเราไปต่อสถานหน้านะ
โอเคค่ะ
ไปกันเลย
Those black shades.
ไป
I'm coming to the spot, lay my ass on the bench. Took the pen out, and this is how this rhyme commenced. It's gonna be another nice day for the group of fellas looking down with those black shades. The brains are being born by the green troopers. We love come in and
ผมไปรีกันหรือยังครับน้องฝ้าย
ก็พร้อมแล้วค่ะ แต่ว่าที่เรานั่งอยู่นี่มันคืออะไรอะคะ
นี่คือสามร้อยลิตรครับ โอ
อ๋อ
้ เป็นครั้งแรกเล่นจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ครั้งแรกของฝ้าย้เลยค่ะ
โอ
ตื่นเต้นมาก <chuckles>
ตื่นเต้นมากอันนี้สนุกมากนะ
พี่มาวินพาหนูมาครั้งแรกก็มีแต่ไปอ่าเล่นโกคาร์ทแล้วก็เจอแต่ความเร็วทั้งนั้นเลยนะคะ
โอ้ใช่เลยโอ้สามร้อยลิตรสนุกมากเลยเป็นสายของตลอดเลยโอ้
โอ้ อย่างงี้น่ากลัวไหมคะ
ไม่น่ากลัวอ่าค่อยๆจะเรียนรู้นะอ่า
<chuckles> โอเคค่ะ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมกันเลยค่ะ
อืม
ไปค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
โอเคป่ะ
<chuckles>
Push people back.
Late to the stage they come. Papers to blaze the punk. Police on the beats we run. High rise, you're not equal chump. I'm above, you're below us all. No love in the doja fools. You are like
Hit the party, stance is yoga, truly twisted, far from sober. Overdosed, rum and coca, going loca, showing no love.
เป็นอะไรบ้างครับน้องฝ้าย
สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็กรี๊ดดังมาก เหมือนหนูแบบกรี๊ดเยอะกว่าขับอีกค่ะ ก็คือตอนนี้แบบคอแห้งไปหมดแล้วค่ะ
โอ้โหน้องฝ้ายพี่ก็เตรียมน้ำเปล่าเร็วนะครับอ่า
โอเคเลยค่ะ ดีเลยค่ะ
โอ้ขอน้ำเปล่านะครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนใหญ่น้องฝ้ายเวลาทำงานหนักๆนะมีวิธีผ่อนคลายเป็นยังไงหรือว่ามีแต่ไปที่ไหน relax นะครับ
ก็จริงๆแล้วอะถ้ารีแลกซ์สุดนะคะก็คือการนอนค่ะ <laughs> การนอนก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดออกไปข้างนอกเงี้ยค่ะก็จะชอบไปช้อปปิ้ง
<laughs> อ่า
ตามประสาผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปซื้อเสื้อผ้าบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนัดเจอเพื่อน
ว้าว
hang out กันค่ะ
อ่า
แล้วบางทีก็จะมีนัดเพื่อนไปมูเตลูไปทำบุญบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ สาธุ
ก็ส่วนใหญ่ฝ้ายจะชอบไปทำบุญเกี่ยวกับสัตว์
โอ้โหน้องฝ้ายก็ชอบทำบุญใช่ไหมครับโอ้ส่วนใหญ่ทำบุญไปที่ไหนครับ
อืม ใช่ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ฝ้ายจะเป็นไปที่กาญจนบุรีอะค่ะ
อ๋อกาญจนบุรีโอ้
ใช่ค่ะ เขาจะมีเหมือนเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือสัตว์อะไรอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะ
อืม
ก็จะชอบไปประมาณนั้น
อ๋อ
หรือบางทีก็จะไปที่มูลนิธิสัตว์พิการ
อ๋อ
ตรงแถวอ่านนทบุรีหรืออะไรสักอย่างเนี้ยค่ะ
อืมดีจังเลย
ก็ก็ก็ดีอะค่ะ จะชอบช่วยสัตว์มากที่สุดค่ะ
อ๋อ ครับน้องสาวพ่อเราสวยก็ทำงานใครอ่ะก็ใจดีมากเลยครับอ่า
<chuckles> ขอบคุณค่ะ <chuckles>
นอกจากสายขับรถขับเร็วนะครับหลังพ่อเรายังเป็นที่ร้านอาหารคาเฟ่กาแฟนะครับน้องฝ้ายหิวหรือยังครับ
หิวแล้วค่ะ <chuckles>
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินข้างในกันนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับน้องไฟ
โอ้ยอาหารอร่อยมากเลยค่ะพี่มาวิน โดยเฉพาะเมนู signature ของเขานะคะ ไข่ตุ๋นต้มยำ อร่อยมากค่ะอิ่มตื้อเลยค่ะ
อืมใช่เลยอร่อยมากๆเลยถ้าแฟนคลับผมว่าเรามาร้านนี้อย่าลืมสั่งกันเลยครับเดี๋ยวให้น้องสาวเราฝากผลงานหน่อยดีกว่านะครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะ ตอนนี้มีละครค่ะ สอง เรื่องนะคะ ทางช่อง แปด น่าจะได้ดูกันประมาณปีหน้านะคะ ตอนนี้ก็กำลังเร่งถ่ายทำอยู่ค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝาก ไอ จี แล้วกันค่ะ Instagram นะคะ ฝ้ายเวลุลีค่ะ เวลามีงานหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอัปเดตที่ Instagram เป็นที่แรกเลยค่ะ
โอเคแฟนคลับของว่าเราต้องติดตามลงนะครับก่อนจะสักกันไปพี่มีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาจากสปอนเซอร์ใจดีของเรา ดี เอ็ม ซี Thailand ชุดแต่งซุปเปอร์คาร์ลาจากพรีเมียมนะครับ
โอ้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับ อี พี หน้าอยากรู้ว่าไป Luxury กันต่อที่ไหนฝากติดตามช่อง Life of Luxury ชีวิตติดหรู ทาง YouTube Facebook Instagram TikTok นะครับอย่าลืมกด subscribe กับไลน์ กับติดนะครับ ขอบคุณครั
บ๊ายบาย
บบ๊ายบาย นี่ผมมีนับกับน้องสาวมารุยรถกันนะครับ
Drip
ยึด
Drip
ริบ
Drip.
มันไม่ใช่ภาพในหัว ในหัวมันต้องเท่ๆดิ เออ